แม่นี่แม่
ป้าดพี่น้องใสใสใสพุ่นน่ะหัวมัน
แย่บ้าน เออแต่ว่าเอาดินออกสิซ้ำได้
เดี๋ยวเอาขี้ดินออกก่อน
บาเอาดินออกก่อนบาดพี่น้องเอ้ย
อุ้ยออกกันใหญ่มึงนะหัวมึงใหญ่หนึ่ง
ใหญ่อยู่
คุ้มค่ากับการบูอยู่
กับบ่ใหญ่ปานใดดอกเอาดินออกแล้ว ข่อยอยากโซ่ขี้ดิน
คุ้มค่าหมุนเข้าไปอยู่ได้ล่ะ
เออ
อะเต้า
ไหนไหนไหน
นี่ค่ะ
พุ่นน่ะพี่น้องหัวใหญ่อยู่ค่ะ
โอ้ดินไปน้ำ
อุตส่าห์บูเข้าไป <laughs> เออคุ้มคุ้มคุ้มอยู่
หัวหนึ่ง
มาหลุ่นคุณยายค่ะพี่น้อง โอ้ หัวมันหรือหัวหยัง
หัวมันหัวมันเขี้ย
โอ้ยกระสม สมเคี้ยเพิ่นค่ะพี่น้องโอ้
สมเขี้ยล่ะ
อืม มันหัวหน่อยน้อยสมเคี้ยเพิ่นเคี้ยหน่อยน้อยเคี้ยมันก็หายากคักพี่น้อง ยังรอลองกับบ่พอเคี้ยมัน อันนี้มันมีเคี้ยหน่อยๆนะคุณยายเราก็เลยลองคนเบิ่ง มันก็ได้หัวน้อยๆคือว่าล่ะ หายากเคี้ยมัน มันคือรุ่นคุณยายขุดมันค่ะพี่น้อง ลงหัวแล้วว่าซั่น
อยู่หมองใด
คือจังเห็นจักอยู่ไสบ่เพิ่นอยู่ไสก็บ่
ถามเพิ่นเบิ่งนะอยู่หมองใดเนาะจ้าสิพาแม่ยายไปขุดน้ำ
เออ ก็เลยว่าอั่น
พาทีมงานไปอยู่บอกแน่ว่า
เออ
จ้าข้างหัวค่ะ
โอ้ คุณยายก็ได้คำหนึ่งค่ะพี่น้องนั่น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 บ่น้อยหนาเลย
ไม่ยอมแพ้หมู่ ยายไม่ยอมแพ้หมู่เลยเสียปาดหัวกระทางมา
เออคุณยายก็ได้คำคือกันค่ะ คำบ่คำใส่กระเป๋าเสื้อไว้ค่ะพี่น้องบ่ได้
ก็ขุดมันใส่กระตาแล้วจ้าขุดมันใส่กระเป๋าเสื้อ
เออบ่ได้ใส่กระตาเด้หนูได้หัวใหญ่หลาย
คำหนึ่งเหรอค่ะเดี๋ยวคำหนึ่งค่ะ
พูดพูดประสอนเราได้อีกเราคำหนึ่งแล้ว
นี่
ไหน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 
นี่ค่ะนี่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 
โอ้ นั่นค่ะโอ้ยปอกเปลือกให้พร้อมตัวนั้น
ขุดมาขุดไปขุดไปขุดมา
งามอยู่ค่ะ
ไม่ต้องหัวใหญ่
มาค่ะพี่น้องอันนี้เฮาออกจากป่ามาแล้วค่ะ ออกจากป่ามาแล้วเบิ่งเฮาไปเบิ่งอันผลงานของแต่ละคนค่ะ
อุ้ย
พูน มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ย
มาเบิ่งหัวมันเฮา
บางแน่ค่ะว่าสาวกับว่าหัวหัวมัน โอ้หัวนี่บ่ได้สาหัวนี่เป็นทานี่เอง
นี่ค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
หวยปูย่างหลายเลย
ได้หลายสุคนอยู่พี่น้องนะ
มาขุดพุ่นขุดขึ้นไปทางขุนพุ่นทางขุนน้ำบงเลย
แต่ว่าสับ
นี่ค่ะ โอ้
นี่แม่ยายยี่มองอันนี่แม่เขาลงไปคนนี่แม่เที่ยหลายหลายแต่มันหาดินมันเหลืองก็ได้
ได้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 ขอ
เป็นยังตัว
ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณที่ไปบูปลาน้ำกัน <laughs> คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข้ากินน้ำอยู่
สวัสดีค่ะไปญี่ปุ่นโซเฟอร์ค่ะพี่น้อง พามาบูปลาน้ำกัน ทุ่งนาลมแห้งๆค่ะพี่น้องมื้อนี้เข้าป่าเย็นสบายดี
อันดาน่ารักสิ
อันดานอนหลับอันดาถาจะนอนหลับ <laughs>
ว่าไปยินเสียงเสียงเสียงเสียว
เอาลงอยู่
สวัสดีค่ะคุณยายมือ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คุณยายไปขุดมันมาเป็นจั่งใดคะ
อืม พูดง่ายมากกับเป็นจังได เมื่อยแน่อยู่
<laughs> ขึ้นฮอดป่ามันติล่ะ
อืม
<laughs> พาไปลุยมื้อนี้พี่น้อง
เขาพาไปลุยหลวงลุยป่า
อืม ออกกำลังกาย
ซ้ำนี่แหละค่ะ
คุณค่ะพี่น้อง นี่มัน
แต่ว่ามันหัวน้ำท่วมก็เป็นจั่งซี้แล้วจ้า
มันคุณแม่
อืม
เออมันหนักถั่วแม่ว่า
พอมาบกแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
โอ้ก็ได้อันเดี๋ยวสิอัน สิเฮ็ดบวชมันแซงค่ะพี่น้อง
เฮ็ดหวานมันแซง
นี่ เฮ็ดบวชบ่ได้กินโดนแล้วเนาะแม่
อืม
ห่างหายไปนานมั้งสิอัน
อืม
นี่ค่ะพี่น้อง หัวงามๆโอ้แม่เราได้หัวใหญ่หลายหัวอยู่พี่น้อง
อืม
หัวใหญ่ๆเห็นว่านางเข็นอยู่ว่าซั่น
อืม <laughs> นางรุ่น
<laughs> นางรุ่นคุณยายเข้าไปในอุโมงค์น้ำปานใดก็บูเข้าไปพี่น้อง <laughs> มาค่ะเดี๋ยวสิอันเฮ็ดอันบวชมันแซงกินนะคะ
เอาหม้อใหญ่ๆมาเบิ่ง
อืม
นี่หม้อน้อยโพด
เอาค่ะพี่น้องนี่คุณแม่แล้วปอก
อุ้ยคือหอมค่ะ
เสร็จแล้วสิอัน
อืมเหนียวคัก
อืมเดี๋ยวแม่สิหั่น เฮ็ดบวชเนาะค่ะพี่น้อง บวชมันแซงโอ้ได้กลิ่นหอมหอมคือนมแมวนี่ หัวใหญ่ก็ต้องมาปาดอีกจั่งซี้ล่ะ หัวน้อยๆพอดีพอดี
เวลาไป
พอดีคำ
เวลาไปขุดมันอยากได้แต่หัวใหญ่ <laughs>
เวลาไปก็อยากได้แต่หัวใหญ่เออ บัดเอามาก็มาหั่นเป็นชิ้นคือเก่าค่ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> มาค่ะเดี๋ยวเราสิไปอั่น ไปเฮ็ดบวชมันนำกันค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วรู้สึกว่าอยากกิน นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวอั่น สิตั้งหม้อ บวชมันแซงเราค่ะพี่น้องอันนี้ใส่น้ำน้อยๆเนาะย้านกระทะก็ย้านอันหม้อไหม้เนาะค่ะ กลัวหม้อไหม้ มาค่ะเดี๋ยวเรามา ลงมือกันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวสิอั่นใส่กะทิลงไปก่อนเนาะค่ะ เคี่ยวกะทิก่อน ไม่ใส่กะทิกล่องค่ะ มันบ่หลายก็สิได้อั่นใส่กะทิ กล่องน้อยค่ะ มื้อนี้ได้อั่นแค่เฮ็ดอั่นหวานหม้อเดียวค่ะ พาคุณยายเลาไปอั่น เที่ยวป่าเนาะเลาอั่นบ่สบายหลายมื้อค่ะพี่น้อง ก็เป็นอาทิตย์ แต่เลาก็นอนเบิ่งคลิปเนาะเบิ่งคลิปอั่น เบิ่งคลิปบ่าวดินบ่าวบอยเลาว่า เลาอั่น นอนเบิ่งซุมื้อซุมื้อฮอดยามกลางคืน นี่ค่ะใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาล อันนี้ใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะ เคี่ยวใส่กับกะทิก่อน ให้เพิ่นละลายก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ อั่น เฮ็ดง่ายง่ายเนาะ อาจสิบ่ตามสูตรเท่าใด มันต้องเคี่ยวหัวกะทิ หางกะทิ อันนี้คือ อั่น ถ้าลงแล้วเคี่ยวน้ำร้อนให้ละลายเลย อืม น้ำตาลบ่ทัน บ่ทันละลายค่ะพี่น้อง อืม เราปิดฝาหม้อไว้ก่อนค่ะพี่น้อง นี่คือมันแซงที่เรา อั่น แม่เลานึ่งเนาะค่ะ อันนี้เราใช้นึ่งเอา นึ่งแล้วก็เอาไปแกะเปลือกแล้วก็ หัวใหญ่ใหญ่ก็มาหั่นเป็นชิ้นคือเก่าค่ะพี่น้อง เนี่ย หัวน้อยน้อยงามงาม บางคนก็บ่อยากได้เนาะหัวน้อย บัดยามไปขุดมันก็สิได้หัวใหญ่ แต่เวลาเรามาเฮ็ดกินเราก็เฮ็ดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยคือเก่าค่ะพี่น้อง พร้อมใบเตย ใบเตยนี่ใบเตยข้างบ้านเราค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมากินนำกันค่ะเหนียวเหนียว แม่ว่าเหนียวคักว่าซั้น มันก็สิใส่เกลือค่ะพี่น้อง น้ำตาลเราละลายแล้ว เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนว่ามันได้รสชาติที่ต้องการหรือยัง ใส่ใบเตยลงไปค่ะพี่น้อง เพิ่มความหอม แล้วก็สิใส่มันของเราลงไปเลย มันแซงเราพี่น้อง มันแซงที่เตรียมไว้น่ะ ใส่หม้อลงไปเลย โอ้ หอมค่ะพี่น้อง หอมใบเตย มันแซงก็หอมอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มันแซงเราก็หอมอยู่แล้วเนาะ แต่กลิ่นอั่นมันแซงนี่เวลา อั่น แม่เลา อั่น ต้มหรือว่าเลานึ่ง แกะใส่ตู้เย็น ฟรีซไว้เนาะ เวลาเราเปิดตู้เย็นมานี่สิกลิ่นหอมคือนมแมวเลยค่ะพี่น้อง อืม มันแซงแม่เลาหามื้อนี้ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ปิดฝาไว้รอเดือดค่ะพี่น้อง ว้าวได้ยินเสียงเดือดแล้วพี่น้องพุ่น อ๋อ หอมมากเลยเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วสำหรับ บวชมันเฮาเนาะค่ะบวชมันแซง นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อย บวชมันแซงเฮาค่ะ มันนั่นน้ำท่วมเนาะค่ะพี่น้องแม่เลาบอกว่าน้ำมันก็สิสีสิสิเป็นแบบนี้ค่ะอาจสิบ่สวยงามเท่าใดเนาะ น่ากินมากเลยโอ้หอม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  นี่เลยค่ะ บวชมันแซงเฮาค่ะพี่น้อง อืม
โอ้ย
เรียบร้อยค่ะพี่น้องบวชมันแซงเฮา เดี๋ยวอันให้อันไอ้อีทเลาอั่นซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บบ่พ่อ
แซ่บครับ
<laughs> แซ่บครับยกโป้เลย เอาน่ะโอ้อ่านทวนทวนอยู่ อากาศเย็นๆพี่น้องหนาว
อืม อืม
เหนียวบ่
กำลังดี
อืม หัวน้อยๆ เห็นบ่ มาค่ะมากินมันแซงนำกันค่ะบวชมันแซงนะคะ เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่หำ
ครับมันได้ครับพี่น้องครับ
<laughs>
หนาวโพด
หนาวโพด
อืม
สดร้อนๆยามอากาศเย็นๆโอ้ยมื้อนี้หนาวแรงค่ะพี่น้อง พาคุณยายเลาไปอั่นเข้าป่าหามัน พอดีอั่นไอ้อิฐเลายังบ่ทันกลับบุรีรัมย์ค่ะพี่น้องก็เลยอั่นมีคนพาไป พอตรวจบ่าวขอนเลาก็บ่ทันกลับมาเนาะก็เลยอั่นบ่ทันมีคนพาไปมื้อนี้ได้โอกาส
มาครับมา
พาคุณยายไป มาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆที่มาอยู่เป็นหมู่กันนะคะเฮ็ดมันแซงสู่กินเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอีท
สวัสดีครับ
เอ้าหมอนี่มาแต่ไสนี่ถุงทอง มื้อนี้กำลังจมอยู่ว่าบ่มาหายไปโน่นค่ะ